คุณครูสวัสดีค่ะ คุณครูค่ะอยากจะฝากน้องกับคุณครูค่ะน้องเพิ่งย้ายมาใหม่อะค่ะ คืออยากจะฝากเรื่อง อาหารการกินแล้วก็เพื่อนนะคะน้องยังทานอาหาร อีสานยังไม่เป็นค่ะยังไม่เก่งน้องยังไม่เคยทานเลย ค่ะต้องฝากคุณครูดูแลให้ด้วยนะคะ
ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณแม่เดี๋ยวคุณครูช่วยดูแลให้ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณครูสวัสดีค่ะ
ถึงเวลาเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธงแล้วค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
วันนี้นะคะคุณครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้เรารู้จักนะคะเพื่อนเพิ่งย้ายมาจากกรุงเทพนะคะ เชิญเพื่อนใหม่แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชา จันทร์ศรีชา ชื่อเล่นชื่อน้องเฟสค่ะ
เรามีเพื่อนใหม่นะคะเพิ่งย้ายมาจากกรุงเทพนะคะยังไม่รู้จักอาหารถิ่นอีสานของเรานะคะคุณครูจึงมีกิจกรรมให้นักเรียนนะคะช่วยกัน แนะนำเมนูถิ่นอีสานของเรา
หนูขอแนะนำเมนูส้มตำเลยค่ะ เมนูโปรดหนูเลย
งั้นเราทำส้มตำกันนะคะ
เย้ เดี๋ยวหนูจะเป็นคนจัดเตรียมวัตถุดิบเองค่ะ เพราะที่บ้านหนูปลูกผักสวนครัว หนูขอช่วยถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะหนูทำอาหารไม่เก่ง มีชื่อภาษาอีสานมันชื่ออะไร ชื่อว่าปลาแดก ผักที่เราปลูกเองอร่อยกว่าที่ซื้อมามากเลยนะ
จริง ถ้าเรามีวัตถุดิบที่ดี ก็จะช่วยทำให้อาหารของเราพิเศษขึ้นอีก
เราได้ถ่ายวิดีโอการทำส้มตำลง ติ๊กต็อก ด้วยเพื่อนๆมากดใจเยอะเลย
ส้มตำบ้านเราจะใส่ปลาร้าด้วยนะ กลิ่นอาจจะเข้มนิดนึง แต่รับรองว่าอร่อยเด็ด
ส่วนวัตถุดิบเราเป็นคนเตรียมมาเอง ดังนั้นจึงสดสะอาดน่ารับประทาน เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราเคยเห็นวิธีการทำส้มตำแล้วก็การเตรียมวัตถุดิบด้วย เราอยากให้ทุกคนที่ไม่เคยลองทานอาหารอีสานได้ทานด้วย มันอร่อยแล้วไม่เหมือนใคร
รู้ไหมว่าการทำอาหารอีสานมันสนุกแค่ไหน มันทำให้เราได้แชร์สิ่งดีๆ ที่บ้านเรามีให้คนอื่นด้วย
มันเป็นเอกลักษณ์ของเราที่น่าภูมิใจนะ เราต้องทำให้คนอื่นรู้จักมากขึ้น อยากให้คนอื่นได้มาลองบ้าง
ถ้าเราทำด้วยใจแล้ว ทุกคนก็จะได้สัมผัสถึงความรักในอาหารของเราได้
แม่เดี๋ยวเอาส้มตำมาให้
หนูทานส้มตำได้ด้วยเหรอลูก ทำไมหนูเก่งจังเลย
บ้างคะเฟสส้มตำอาหารพื้นบ้านของเรา
อร่อยมากๆเลยค่ะ หนูไม่เคยคิดว่าส้มตำจะอร่อยขนาดนี้ อาหารบ้านเราโดยเฉพาะส้มตำมีคุณค่ามากแล้วก็อร่อยมากๆด้วย
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ถูกต้องเลย ที่เราได้ทำอาหารพื้นบ้านของเรานะคะ โดยเฉพาะส้มตำเป็นการรักษาวัฒนธรรมของเราไว้ อีกอย่างการที่เราช่วยกันทำนั้น การเผยแพร่วัฒนธรรมอีสานบ้านเราไปสู่ที่อื่นๆ ให้ทุกคนได้รู้จักส้มตำค่ะ
ค่ะ เย้